บ่เต็มเนาะ สบายดีทุกคน เดี๋ยวเราสิเอาอันหัวนี่ไปปลูกเนาะ อันนี้ก็เป็นหัวกระชายเนาะ กินข้าวปุ้นแล้วเมื่อกี้นี้เอามาซื้อมาแต่ตลาด มาแต่ฝั่งไทยบ่ได้อยู่ Laos เราบ่มีเนาะ อยู่บ้านรัฐบ่มี เราจะเอานี่ไปปลูกรัฐมักกิน มักกินกระชาย มักมักแล้วก็พริกไทยดำ มักกินหยังที่แบบแปลกๆนะ กินหอมๆแบบนี้เราสิไปปลูกเนาะ แล้วก็สิไปเก็บผักอีตู่มาออมใส่ลูกฮวก เพราะว่ามื้อนี้นะ เราไปซื้อลูกฮวกมาแต่ตลาด <laughs> ก็เลยอยากออมลูกฮวกแกผักอีตู่ใส่ผักอีเลิศเนาะ แล้วไปเก็บเอาอยู่สวนเนาะ แต่ว่ามันสิ มืดแล้วเดี๋ยวนี้นะ เพราะว่ามื้อนี้นะฝนตกหนัก พายุเข้าพี่น้องเอ้ย เรือนก็เปิดไปหลายหลังเดียว เรื่องพายุน่ะไปเบิ่งอยู่ช่องบ่อเกาะ ตอนนี้เพิ่นยังไปถ่ายกับน้องขาวน้องลอยยังบ่ทันละมา แต่ว่าเราอยู่เรือนเนาะ เราเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นแล้วเมื่อกี้นี้ เนี่ยทุกคนบรรยากาศดีๆเนาะหลังจากฝนตก แต่ว่าฝนตกรอบนี้น่ะเป็นฝนเป็นฝนที่แบบเป็นตาย้านที่สุดเลย มันพายุเข้าลมนี่แรงตีบุ้มบุ้ม
กลัวมากเลย
ประตูมันตีหน้าเอิกลัดจนแคบเนาะ ประตูในเรือนน่ะมันมันมี แบบลมถังมาสองข้างพร้อมกัน ข้างนี้ตุ้มแล้วก็ข้างนี้ตุ้มแล้วก็ตุ๊บใส่หน้าเอิกเรา แบบจนจุกเลย แต่ก็บ่เว้าหยังหลายเนาะ มันก็มีแต่ขี้ตม อ้าว
เราไปเรามาเลย
คือบ่เก็บเอาให้อีตู่น่ะแม่
เขาเคาะได้เมื่อยหลายง่วง เก็บได้แต่ค่อยตู้เก็บได้แต่พัก
มันขี้เหือนตะแพงอยู่มันน่ะขี้เหือนให้อีตู่บ่ได้เอามาบ่
เขาก็ได้เมื่อย
แม่หัวนี่ปลูกมาได้แม่นี่ เหน็บลงรถ
อืม หัว
หัวกระชาย
ปลูกไว้น้ำก็
กระชาย
หัวขี้หมู
กระชาย มา ไปนำเอื้อยบ่เอื้อยไปผู้เดียวก็ได้ เป็นงัวของ น้าสาว รวมกันหลายตัวเนาะจักของไผของยาบ่จักเลย เราบ่จักว่าบ่แม่นผู้เลี้ยงเดะแต่ว่ารู้แต่ว่าเขาผูกในนาฝนตกลงมาแล้วมันเปียกเลยนี่ งัวเราน่ะอยู่สวนพู้นยังบ่ได้เฮ็ดหลังคาให้มัน บ่ก็ว่าสิไปซื้ออันเหล็กเฮ็ดหลังคาให้แต่ว่าเบรกก่อน <laughs> เบิดงบไปหลายแล้วเฮ็ดหลายอย่างนะทุกคนบัดฮอกงัวบัดบ่ทันได้เฮ็ด อยากเฮ็ดให้มันมันเวลาฝนตกมาน่ะมันเปียกมันหนาวเนาะ สัตว์มันก็หนาวคือกันเดะงัวนี่ ตายหนาวญ้อน เวลาฝนตกแรงงัวน้อยนะ งัวใหญ่น่ะไคแน่ <laughs> อีหลีแหละทุกคน เชื่อบ่ว่ารัฐนี่มีแต่กินบ่เคยปลูกจักเทื่อ เสาแปน่ะปลูกเป็นเนาะแต่ว่ารัฐบ่ค่อยปลูก นี่เราสิปลูกหัวกระชายไว้เพราะว่าเป็น อิหยังที่แบบรัฐมักกินที่สุดเลยแต่ว่าคนในเรือนนี่บ่มีผู้ใดรู้แต่ว่าสาวแปรัฐรู้อธิบายให้ฟังว่าอยู่ไทยนะเวลาเขาเฮ็ดอัน น้ำยาขนมจีนหรือว่าน้ำข้าวปุ้นนะเขาสิใส่หัวกระชาย มันสิหอมกว่าหัวข่านะสาวแปก็เลยแบบอืม ก็เอาเลยซื้อมาใส่น้องมันก็เลยว่าหอม เราปลูกจั่งใดวะเนี่ย บ่เคยปลูกจักเทื่อ อยากมาเก็บผักอีตู่นำมันจั่งหอมแบบหลายแบบ ตั๊กแตนก็กิน พอแล้ว เดี๋ยวก็เฮ็ดออกแล้วบัดนี้เนาะ เพราะว่ามันตกมาแบบแห้งหลายเติบแนวบักพริกน่ะเต็มอยู่ บ่ฮู้ว่าสิเอาไปเฮ็ดหยังกินเนาะ คอมเมนต์มาได้เด้อทุกคน เฮ็ดบักพริกเฮ็ดหยังกินจั่งแซ่บ <laughs> เฮ็ดหยังกินบักพริกจั่งแซ่บนี่ เดี๋ยวสิเก็บเอาหมากที่มันบ่สุกเนาะ สิเอาไปป่นใส่เห็ดไข่ เอากินเลย อืม แซ่บ หวาน ไปเมื่อไป อืม
เออเดี๋ยวก็ได้ประกันก็ได้
อืมหมดมาแต่ไสบ่ น้ำน่ะ สรุปแล้วอันงัวเราน่ะมีทั้งหมดนะทุกคนสิบเอ็ดโตวเนาะบ่หลายปานใดเดะเพราะว่าอีแม่เลาขายออกนำปีนี้ขายออกแล้วก็ซื้อใส่แต่ว่าซื้องัวเขาอั่นสาวร้อยใส่สาวร้อยซื้องัวขายรถขายงัวซื้อรถไถอีแม่เป็นคนซื้อ แต่บ่รู้ว่าตัวใดเนาะทุกคนสองตัวแม่ลูก เดี๋ยวเราสิมาแกงเนาะตอนนี้มันก็ค่ำแล้วจักสิเห็นหุ่งแกงหรือบ่แต่ว่าหลอดไฟบ่ก็เอามานอกนี่คือสิเห็นหุ่ง ปะ
อ๋อ
มาฮอดเรือนแล้วทุกคน เราออกมาเฮ็ดอยู่กลางเรือนเนาะเพราะว่าหยังอยู่ในเรือนมันมืด เพราะว่ามื้อนี้น่ะพายุเข้าแล้วลมแรงไฟฟ้าดับฝนตก ไฟฟ้าน่ะดับอยู่แล้วขนาดลมส่ำแบบ อื้อเสียงลมส่ำส่ำงัวเหี่ยว <laughs> ยังดับแล้ว อยากหายเนาะ อุ๊ยมีฮอดเขียดจีน่าเนี่ยทุกคนเราซื้อมาสองอย่างนี่ประมาณร้อยหนึ่งเนาะก็แน่นอนอยู่แล้วอาหารธรรมชาติเนาะมันหายากเด้อทุกคน อันนี้สิแมงแมงแมงตับเต่าเนาะเดี๋ยวสิให้เบิ่งใกล้ๆมันสิมีแมงตับเต่าแล้วก็แมงดาน้อย อันนี้แมงดาน้อยเนาะ อันนี้แมงตับเต่า เขาไปสอนมา เนี่ยได้หลายเดะปิดปีกมันออก ซื้อมานี่ประมาณหนึ่งร้อยบาทเต็มๆนั่นแหละ เอ้ยบ่ฮอดหนึ่งร้อยบาทนี่แปดสิบบาทแม่นแล้ว ขาดอยู่ยี่สิบบาทเนาะแม่ค้าขาย อุ๊ยแมงตับเต่านี่คันเราบ่บ่ดึงปีกมันออกนี่ก็ยากในเวลาการกินอยู่ แต่ถ้าดึงปีกออกใช้เวลาโดนอยู่เดะนี่ไก่แล้วสิมากินนำ อยู่เดินเนาะเพราะว่ามันในเรือนมันมืดแล้วบ่รู้ว่าไผสิมาหรือบ่มื้อนี้คือสิบ่ได้ลงคลิปน่าสิเป็นมื้ออื่น ไฟดับเบิด ดับแบบฝนตกแบบนี้น่ะบ่มาเลยเดะตลาดนะพี่น้องอยู่บ้านรัฐนะเขาเจ้าเปิดเมืองแล้ว ปกติน่ะปิดเมืองไชภูทอง แต่ว่ามื้ออันเดี๋ยวนี้เขาเปิดแล้ว แบบเมืองไชภูทองต่อเมืองไชภูทองไปหากันได้ เมืองก็คืออำเภอเนาะ ภายในอำเภอนี่ไปหากันได้ แต่ห้ามห้ามไปอำเภออื่น คันไปก็คือแบบเราต้องเฮ็ดหนังสือไปหั้นนะ ก็บ่ได้ห้ามดอกเนาะ แต่ต้องเฮ็ดหนังสือขอไป อันนี้เข้าไปตลาด ตลาดก็อยู่อำเภอ ถ้าแม่นว่าบ้านเราเอิ้นเมืองสองคอนเนาะ ถ้าเป็นภาษาไทยเอิ้นอำเภอ บ่ได้ไกลกันเด้อ จิจุกัน เมืองสองคอน บ้านเรามันอยู่ใกล้เมืองสองคอน แมงตับเต่าหลายเดะทุกคน เขาไปสอนมาคือสิได้หลายหั้น แมงดาน้อยนี่ก็หลายเนาะ อันนี้แมงดาเนาะ แมงดาน้อยมันสิเป็นตัวสีเขียวๆ โอ้ แมงตับเต่ามันปักมือนี่เจ็บเดะนี่ เดียดๆอยู่ บ่มันปิดแล้วทุกคนมันปักมือเนาะ ถ้าสุกแล้วจั่งให้เขาปิดเอาเอง นี่ เราใส่อั่นบักพริกกับผักติ้วลงไปมันจั่งแก้คาว เดี๋ยวใส่ไป เออ
ไม่กันทางหลัง
ฮะ ฮะ
ไม่กันทางหลัง สบายดีกล่องด้วยลูก
อื้อ หัวฉัน เปียกเบิดพี่น้องลัดน่ะ เปียกตั้งแต่มื้อเช้าตั้งแต่แต่ฝนตกพู้นเดะนี่นะ เปียกเบิด
กล่องด้วยลูก
เดี๋ยวเราสิเอาลูกฮวกลงนอน เหลืออยู่หน่อยหนึ่ง
ไฟยังบ่มาอยู่เนาะ
อืม ผักอีเลิศเนาะ เนี่ยเห็นพี่น้องบอกว่าใส่อันนี้มันจั่งแซ่บ เราก็เลยซื้อเอาอยู่ตลาดพู้นแหล้วว่าสิเอาไปปลูกอยู่ลืม ลูกฮวกลงไป
อืมไอ้ปิ่งเห็ดไข่เนี่ย
ฮะ
มันเห็ดปิ่งเห็ดไข่
เออ โอ้ ลูกฮวกนี่อยากมีขี้ดินเด้อ
มา
เขาสอนมาตั้งแต่อั่นขี้ดินเดะ สอนมาแต่ขี้ตม
สอนมาแต่น้ำ
สอนมาแต่น้ำเนาะ ปนกัน แต่คือสิบ่เบื่อดอกเนาะ คันว่าเบื่อแม่ค้าบ่กล้าเอามาขายให้ดอก เดี๋ยวอั่น
อยากเอาพี่เกาะ
เราก็สิใส่ปลาแดกลงไปเนาะทุกคน ปลาแดก
อิหยังเรากับเผือกกับปู
อ้าวซุคือบ่ได้เมือ
ไหนสบายดีกล่องด้วยลูก กระต่ายนะเวลาตีนมันเปื้อนนะมันสิอั่นเลียเลียทำความสะอาด
<laughs>
กระโตเปื้อนก็แบบ คือเป็นอันตอนนี้นะฝนตกดินมันชุ่มแล้วกระต่ายมันสิอั่นออกมาเล่นออกมาเล่นแล้วก็โตเปื้อนเพิ่นสิทำความสะอาดตีนเพิ่น นี่กระต่ายน้อย มันแห้งแล้วลูกมันแห้งแล้ว
แห้งแล้วลูก
มันแห้งแล้ว หึมันแห้งแล้ว บางครั้งยันเปื้อนสิโอ้ย จังดิ นอนลงเห็นก็เปื้อนเด้
ผักอีเลิศ
นางเลิศ
จักหมาจักกระต่าย พี่กระต่ายอยู่จั่งซี้
ไว้
ก่อนที่อยู่ก็มีแม่มันอยู่นะหั้นกับบ่อนบ่อนมันอยู่อันเนี้ยฝนตกซื่อซื่อเด้อ
มันเลยอุ่น
ฝนบ่ตกหั้น
แต่ก่อนมาอยู่นี่
สบายดีครับลูก สบายดีครับ สวัสดีครับ ฮัลโหล สวัสดีครับ
กระต่ายหน่อย
บักหลาเฒ่าแล้ว
มีลูกก็ได้
จับความ
ได้ลูกอีกแล้วสี่โต
ลูกก็จักแม่นจักสิบซาวโตแล้ว
ได้ลูกอีกแล้วสี่โตบ่
สุกแล้ว แซ่บพร้อม เดี๋ยวให้ป้าแปรปรุงเนาะปรุงลงอันเดนตังตัวนั้นก็ได้
ตะลุงอีกบ่ เสือนะดำ
เสือดำเบิด
มันยังไงเอาขึ้นเฮือนน่ะกระต่าย
โอ้ฮ้อนมือดิ แล้วปิ้งเห็ดไข่เนาะทุกคน ลูกฮวกสุกแล้ว เห็ดไข่น่ะเป็นเห็ดที่แบบว่ากินได้ง่ายๆเลย อีแม่เราบอกว่า กินดิบก็ได้ เห็นเขากินดิบดอก มันคือมีขี้ดินอยู่วะ อืม หอม หอมหอมตำป่นนี่แบบจั่งซี้ อยู่ทางในไฟยังบ่มาอยู่เนาะทุกคนตอนนี้ก็น่าสิประมาณหกโมงครึ่งแล้วบ่จักนี่แต่ว่าไฟยังบ่มาอยู่จักสิอาบน้ำแนวใดยังบ่รู้ ว่าสิเฮ็ดจั่งใดเนาะ
อันนี้แล้วบ่มันลุกอะไรแล้วบ่
ยังบ่มีความสุขเลยนี่ หอมหอมทุกคนเห็ดเห็ดไข่นี่
ไม่ใช่
เราปิ้ง
เออแจ้งอารมณ์บ่ กูบ่ได้ถ่ายทางค้างบ่โง่อยู่มุมสูงมุมหยังมีเบิดใครลอยขึ้นไปถ่าย
อ๋อ ตำแจ่วนี่แซ่บ
ก็ได้
ยังโอ้คือมืดแท้มันบ่มีไฟเนาะเนี่ยทุกคนอันนี้ อ่อมลูกฮวกใส่แมงดากับแมงตับเต่าแล้วก็เห็ดพะเห็ด เห็ดไข่แต่ว่าเราบ่ได้ป่นมันมืด แต่มันก็แจ้งอยู่แต่ว่ามัน บ่ได้ป่นนี่แหละ ไฟมาแล้วบอกกล้องมาแล้ว
ไฟดับ
มาเด้อ มาเด้อทุกคนกินข้าวแลง
สบายดีทุกคนกินข้าวแลงนำกัน มื้อนี้ไปเลาะ
บ่สบายปานใด
ไปเลาะเบิ่งหลังคาเรือนเขาเจ้าไปก็แต่อีต้น
เปิดเป็นไปเบิด
มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกัน
กินแบบมืดๆร้อนๆคือร้อนแต่มื้อแลงสินอนได้บ่
ยังมันยังสิมาอีกเลยเนาะ
ตกแล้วยังตกอยู่
เขาว่าวันมื้อนี้วันที่สิบสาม สิบสี่ บ่ได้ป่นให้อีพ่อซ้ำเห็ดไข่มันมืด
อาหารมื้อนี้ก็เป็นอาหารแบบ ฝนตกใหม่เนาะมีพวกขัวแมงตับเต่ากับ ลูกฮวก
ตามฤดูกาล
ตามฤดูกาลที่พอว่าสรุปสั้นๆ
กระปุ่นเลยจับหมกพริกมันแสบมือ
อาหารคนบ้านนอกแบบนั้น
งานคนบ้านนอกแบบนี้แต่ว่ารู้รู้สึกว่าราคานี่
ราคาราคาในเมือง
<laughs> แพงกว่าพิซซ่าอีก ราคานั้นในเมือง
อืม
ดูนี่กำลังมีห่วง
เขาไปสอนแต่มีหอดแมงดา มีหอดลูกฮวกยังกับคนก่อน
อาจจะอยากฝนตกใครจะขึ้นอยู่ทางนั้นเลย
บ่ต้องถามถึงว่า เป็นหยังกบบ้านเรามันคือหายาก ยามมันไข่เป็นหยังเอามันมา ปิ้ง ยามมันเป็นลูกฮวก สอนเอามันมากิน ถ้าเรามีการควบคุมเนี่ยคือแบบสิแพ้เนาะแบบบ่ให้ล่าปีหนึ่งบ่ให้ล่ายามมันนั่นเพาะพันธุ์
หายามมันไข่
แม่น แต่ว่าเฮ็ดบ่ได้ทุกคน แนวอยู่แนวกิน ว่าแต่เห็นเอาเบิดคำว่าไปหาเยื่องกบนี่นะเห็นเขียดก็เอาคิดเอาแต่นั้นแหละเห็นกระป๋อมก็เอาเบิดว่าแต่แนวกินขวางหน้า
จักสิว่าจั่งใดบ่มีคำบรรยาย
มักม่วงเขาอยู่ในกกก็ยังลักสิเว้าหลาย
อืมคนดีจังแม่บ่ได้กินข้าวกับกาแฟกินข้าวปุ้นอิ่มแล้วเด้อเพิ่น
ก็ปุ๊บยิ้มเนาะ
ถ้ากินข้าวปุ้นหาอยากกินอันนี้ อืม งานหลังอื่นน่ะมืดเบิดแจ้งแต่งานเฮานี่เพราะว่าซื้ออัน
น่ะ
นั่นมา
บ่หรอกเชียว
มันจะฝั่งไทย เวลา อยู่วัดยังมืดเนาะ
อืม แต่เทียน
เทียนบ่เทียนดอกใหญ่นะ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเดี๋ยวเราสิไปย่างเขียดกับบ่บอกกับสาวพรนะพี่น้องตอนกลางคืนเนี่ยบ่ได้อยู่บ่ได้เช้าเลยมันบ่เป็นตาอยู่แล้วก่อนเนาะนอน
<laughs> อีแม่น่ะไปนอน <laughs> นอนแล้วจากลูก
อันบ่ฮุบอันบ่ฮุบเสื้อผ้าไปอาบน้ำนะบ่มีน้ำอาบเดี๋ยวนี้นะบ่มีไฟฟ้าคือสิดับแต่บ้านเฮาเพราะว่าพายุเข้าแต่บ้านเฮาเนาะ
มันหอนเฮา อืมบ้านอ้อมกันทุกคนติดกันบ่ตก
ก็เลยบ่มีไฟ บ่ตกตกในนี้
ทั้งพุ่นก็บ่ตกทั้งพี่ก็บ่ตก ถ้าเอารูปลงเฟซนะเขาจะมาคอมเมนต์ยั่วๆว่าเอ้า ฝนตกสิฝนตกสิเขาว่าตกพร้อมแต่ว่าบ้านเราหลังคาไปสองหลังคา
เป็นไปได้ เราเบิ่งในคลิปบอกก่อนนะพี่น้อง
เขาเจ้าตกใจอะไรทุกคน
หลับตกเสียงใจตกใจเสียงขาห้อง
ตกเสียใจ
เป็นแบบนี้ ยังจื่อตัวเองอยู่เต้นจกเลย มันลงต่ำลงในหันนะ
ถ้าบ่ถือกล้องก็ตื่นกันแต่ว่า
ตะเลิด
แบบว่าสิ้นแน่แล้วแบบเคยเห็นได้เลยนะ
เนาะหนู ไปไปแล้วทุกคนบอกลายยายห่างขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมพบกันใหม่คลิปหน้าคนไปแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบาย <laughs>